สวัสดีครับวันนี้ มาพบกับช่อง SR ภูธรนะครับ ผมจะมารีวิวท่อนะครับ ท่อ ไทเทเนียมทั้งใบนะครับ อันนี้นะครับ การโบนะครับ แล้วนี่นะครับ cooler นะครับ
อะไรนะฮะ
cooler
oil cooler
oil cooler นะครับ
มัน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 ช่วยอะไรครับ
มันช่วยระบายความร้อนเวลาเดินทางไกลครับ
ไกลขนาดไหนครับ คันนี้เดินทางไกลยังไง จากจากจาก
จากจากบ้านหลังนี้ไป
ไปอยุธยาใช่ไหมฮะ
ไปอยุธยาครับ
โอ้โห นั่นมันสี่ร้อยกว่ากิโลเลยนะฮะ
ใช่ครับ
คันนี้ซัดยาวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
ไปไกลเลยครับ
โอ้โห เห็นว่าท่อไทเทเนียมแท้ทั้งใบเลย
ใช่ครับ
โอเค ไทเทเนียมจากไหนไปไหนฮะ
จาก
ไทเทเนียมจากตรงไหนบ้าง
ตรงนี้ครับ
โอ้โห
ไปตรงนี้นะครับ
โอ้
นี่ครับ
ทั้งเส้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทั้งเส้นทั้งหมดนี้เลยครับ
ทั้งเส้นเลย โอเค สุดยอด สุดยอดไหมครับ
ยอดครับ
แล้วเบาะล่ะครับ
เบาะ
เบาะ
สั่งทำนะครับสั่งทำแบบอย่างดีเลยครับ
สั่งทำ สั่งทำพิเศษเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โห สั่งทำพิเศษเลย อยู่ในกระเป๋ามีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
มีเครื่องมือครับ
มีเครื่องมือใช่ไหมฮะ อ๋อ เป็นกระเป๋าเครื่องมือใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่ามันขาดนะครับ
โอ้ ขาดมากเลย สุดยอดไหมครับคันนี้ฮะ
ยอดครับ
สวยงามไหมครับ
สวยงามครับ แล้วอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ครับนี่
เปลี่ยนใหม่ด้วยนะฮะ
อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ครับมันแตกเยอะครับ
โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่ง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 นี้กันฮะ เป็นไงบ้างครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีอะไรแนะนำเป็นพิเศษไหมครับ
นี่ครับ ก็ มีอันนี้นะครับ
โอเค อันนี้พิเศษสุดเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันเลย
ไปเลยครับ